หยิบมาจากในนี้เลยอ่ะโอเคอ่ะ
อันนี้คือเลือดหมูค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้คือผักชีค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
อันนี้คือกระทะ อันนี้คือหม้อเปล่าค่ะ
แล้วเนี้ยคะ
อันนี้คือหมูสามชั้นค่ะ
อ๋ออันนี้อะไรอะคะ What is this อะคะ
อันนี้คือเขียงค่ะขา
อันนี้ อันนี้
อันนี้คือ
ดอกงิ้ว
ตะไคร้ค่ะ
ดอกงิ้วค่ะ
ไคร้
ดอกงิ้วค่ะ <laughs> ตะไคร้ก็ตะไคร้
อ่าสับสับไปสับผักชีไปถั่วฝักยาวไหมเฮ้ยเอานี้ดีกว่าของพี่บัวอ๋อจะทำน้ำเงี้ยวบัวช่วยเด็ดผักตรงนี้ดีกว่า
อาหารกันได้ วาย <laughs> สับเป็นหมูสับเลย
หนึ่งสองผักชีแล้วเหรอแม่ครัว
มีคนดูด้วย
เอาแม่ครัวอันนี้
บัวบัวหั่นเสร็จแล้วใส่ในนี้
เอาเลยผ้ากันเปื้อนแม่ครัวก็ไม่อยู่
มันเหลือ
หั่นใส่ในนี้ลูกโอ้โหเก่งจัง
โอ้โหบัวเห็นไหมมันสูงขนาดนี้
ถั่วฝักยาวดิ
หนูอยากทำผัดผักรวม
โอเคได้เลยค่ะ
ให้ทุกคนได้กินกับฝีมือบัวในเย็นนี้
โอเคผัดผักรวมนะคะ
ว่าบัวทำรวมเลย
อ่าอ่านี่หนูหั่นอันนี้ต่อให้มันเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ
ว่าชิ้นใหญ่จะให้ผู้ใหญ่กิน
ได้ค่ะ
บัวกินแบบนี้บัวกินเองเลยบัวต้องการเลือดหมูค่ะ
อาจจะหั่นเลือดหมูเล่นเหรอ
ขอเลือดหมู
หั่นเลือดหมูด้วยนะคะนาโนตโอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดหมูใส่น้ำเงี้ยวเหรอคะ
ใส่ในนี้เลยค่ะ เพราะว่าบัวจะเอาเนื้อหมูมาบดด้วยค่ะ ขอหมูสามชั้นค่ะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะใส่หมูสามชั้นด้วยเหรอคะ
กินเลยค่ะ
อ่ะค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้โหผัดผักเหรอคะ
นี่เลยค่ะฝีมือบัวน่ากินมากเลย
ทำกับข้าวให้ทุกคนกินด้วยใช่ไหมคะวันนี้
ขอ ขอบขอเกลือหน่อยค่ะ
โอ้ขอเกลือเหรอคะ จะปรุงแล้วเหรอคะ
ขอปรุงแล้วค่อยใส่ใหม่
เดี๋ยวเรา โอเคหยอดไปเลย โอ้โห ใส่ใส่เยอะไหมคะน่ะ
โอเคค่ะ
ไม่ค่อยเยอะนะคะกลัวทุกคนเค็มปีแล้วบอกว่าฝีมือพี่บัวไม่อร่อยอะค่ะ
โอ้โห โอเคค่ะโอเคค่ะ
นี่เลยฝีมือพี่บัวเวอร์
เอาให้นายมาเปิดกันระวังมือนะคะ จับดีๆอ่า
Little Chef บัวทำอะไรคะ
บัวกำลังจะผัดผักค่ะ
ว้า วไหนขอดู Little Chef หน่อยสิ
ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะ
โอ้ใส่เกลือไปหน่อยนึงเหรอคะ
จะได้รู้สึกเค็มแล้วก็บอกอร่อย
อ๋อ แล้วบัวบัวทำเมนูอะไรอะคะลูก
ผัดผัก
โอเค ระวังหั่นโดนนิ้วนะคะ เวลาหั่นต้องดูสังเกตดีๆนะคะ
ค่ะ
เกลือมีพริกค่ะมีซอสมีผงชูรสแล้วก็มีพริก
เราไม่ใส่ผงชูรสนะคะ บ้านเราไม่ทำกับข้าวใส่ผงชูรสนะคะคนสวย
ไม่ได้ค่ะขอเกลือได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ให้กินตอนนึงนะคะ
โอ้โหสามวินาทีเลยเหรอคะ
ค่ะอนุญาตให้ใช้แค่เลือดหรอคะ
ใช่ค่ะ
อะไรอะคะเราไม่อยากให้ลงนะคะกลัวกลัวเป็นเลือดค่ะ
โอ้ยบัวอย่าเอาเลือดนะแตงไปเล่นหมดนะคะ พี่บัวไม่ต้องล้างค่ะเดี๋ยวน้าแตงล้างให้ เขาบอกว่าให้
ระวังร้อนนะ
ให้คุณยายชิมก่อนเลยค่ะผัดผัก
อ๋อ
เผ็ดเลย
แล้ว
น่ารับประทาน โอเค อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ที่คอมมันบัวด้วยนะคะ